สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับสวัสดีจากข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ขี่ไปเที่ยวไปกับผู้พันนะครับวันนี้พามาเที่ยวที่ข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้มาด้วยเจ้า เวสป้า 1964 นะครับก็2507รถคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี2507ก็ปีนี้ปี2567ก็60 ปีนะครับวันนี้ข่วงประตูท่าแพนะครับเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับมีกิจกรรมถือเป็นลานกิจกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ลานหนึ่งนะครับ เชียงใหม่มีประตูเมืองอยู่ทั้งหมดอยู่5ประตูนะครับประกอบไปด้วยประตูท่าแพ ประตูสวนปรุง ประตูสวนดอกนะครับและก็ ประตู ช้างเผือกนะครับรวมทั้งหมดก็5ประตู ประตูท่าแพจะเป็นประตูหลักนะครับในการรับ ข้าศึกนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ ประตูนี้ทั้ง5ประตูนะครับรวมทั้งประตูท่าแพนี้สร้างในสมัยพระเจ้ามังรายมหาราชนะครับปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาไทยนะครับ ประตูท่าแพมีเพียงประตูเดียวตอนนี้นะครับที่คงเหลือบานประตูสำหรับปิดเปิดนะครับส่วนประตูอื่นไม่ว่าจะเป็นประตู สวนปรุงประตูสวนดอกนะครับ ประตูช้างเผือกนะครับ ก็ไม่มีนะครับก็จะมีประตูนี้ประตูเดียวนะครับก็ให้ดูลานกิจกรรมของประตูท่าแพนะครับก็จะมีคนมาทำกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็พามาเที่ยวนะครับเส้นถนนท่าแพเนี่ยเป็นเส้นที่จะมี วัด นะครับหลายวัดนะครับที่ควรจะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นวัดใดๆก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับเริ่มตั้งแต่หัวถนนท่าแพก็จะมีวัดแสนฝางนะครับ แล้วก็จะมีวัดบุพารามนะครับวัดมหาวันนะครับ วัดเหล่านี้จะมีรูปแบบสถาปัตยกรรมของล้านนาไทยนะครับใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะแวะมานะครับผมก็พามาเที่ยววันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวนะครับขี่ไปเที่ยวไปบิดไปวันนี้มาด้วยเวสป้านะครับ1964 มาที่ข่วงประตูท่าแพนะครับก็พามาเที่ยวนะครับใครที่ได้มาเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินนะครับของเชียงใหม่จุดหนึ่งนะครับใครผ่านมาก็มาเที่ยวถ้ามาถ่ายรูปที่ท่าแพ ข่วงประตูท่าแพนี่ก็ถือว่ามาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ครับรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับก็จะพาไปเที่ยวหลายๆที่นะครับวันนี้พามาเที่ยวก็ มาที่ข่วงประตูท่าแพหรือประตูท่าแพนะครับซึ่งเป็นประตูสุดท้ายที่มี บานประตูนะครับผมให้ดูบานประตูนะครับปิดเปิดได้นะครับประตูอื่นนี่ไม่เหลือนะครับบานประตูนะครับประตูเมืองเชียงใหม่ก็มีทั้งหมด5ประตูนะครับมีประตู ท่าแพประตูสวนปรุงนะครับประตูสวนดอกประตูช้างเผือกนะครับรวมทั้งหมด5ประตูนะครับก็สร้างมาตั้งแต่สมัยที่ พระเจ้ามังรายมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาไทยนะครับ ก็จะเป็นผู้สร้างนะครับ ก็ให้มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับว่ารถก็จะมีคนมาถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็เป็นรถเก่าๆนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ ก็พามาเที่ยว รายการผู้พันพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวหลาย ๆ ที่นะครับ หลากหลายนะครับ แล้วก็พาไปเที่ยวไปดูนะครับ วันนี้ที่ ถนนท่าแพ ถนนราชดำเนินด้านหลังถนนท่าแพข่วงประตูท่าแพก็จะมี ถนนคนเดินนะครับ ก็จะมีคนเยอะหน่อยนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะต้องมาเที่ยวที่ข่วงประตูท่าแพนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่จะพาไปเที่ยวนะครับพาไปรู้จักสถานที่ใหม่ ๆนะครับ ที่ น่าสนใจในของเชียงใหม่วันนี้พามาเที่ยว ที่ข่วง ประตูท่าแพหรือประตูท่าแพลานประตูท่าแพซึ่งเป็นประตูสุดท้ายนะครับ ที่ยังมีบานประตูปิดเปิดได้นะครับ นอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ มีทั้งหมด 5 ประตูของเชียงใหม่นะครับ และพบกันใหม่ในรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ทางช่องของ TikTok เป็นช่องหลักนะครับ ช่องของ YouTube Facebook Instagram นะครับ แล้วก็ติดตามได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ มาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ จาก อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต่อจากคลิปเดิมที่ผมพาไปเที่ยวข่วงประตูท่าแพ เมื่อกี้ประตูท่าแพผมลืมบอกไปว่ามันมีทั้งหมด 5 ประตู แล้วก็ลืมนับของประตูเชียงใหม่ไปด้วยนะครับ สรุปแล้วก็คือมีประตูท่าแพประตูเชียงใหม่ ประตูสวนปรุง ประตูสวนดอก และประตูช้างเผือกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับ พญาแมงลายพญาพ่อขุนแมงลายนะครับ พ่อขุนงำเมือง และพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นพระสหายกันนะครับ ในการที่จะมาก่อสร้างเมืองเชียงใหม่เนี่ย พระเจ้าเมงรายมหาราชก็ได้ขอ ในความเห็นของ พระสหายนะครับ คือพ่อขุนงำเมืองแห่งพะเยา แล้วก็ พ่อขุนรามคำแหงนะครับ แห่งสุโขทัยนะครับ อนุสาวรีย์ นะครับสามกษัตริย์นี้ก็เป็น ที่ จุดเช็คอินจุดหนึ่งของ นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครที่มาจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมานะครับมาถ่ายรูปที่นี่หรือมาเช็คอิน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ วันนี้บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็จะมี ถนนคนเดินนะครับ ซึ่งต่อเนื่องมาจาก ถนน ราชดำเนินนะครับ และก็ข่วงประตูท่าแพผมให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ก็จะเป็นลานกิจกรรมคนมาเที่ยวก็สนุกสนานกันนะครับ เป็นลานกิจกรรมของคนเชียงใหม่ และคนท้องถิ่นคนต่างประเทศคนต่างจังหวัดที่มาท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมวันนี้มาด้วยเจ้า เวสป้า1964 นะครับ2ล้อ 8 นิ้วนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ จะพาไปเที่ยวนะครับ ก็พามาด้วยเจ้า เขาเรียกว่า8นะครับ8 2 2นะครับก็คือ8นิ้ว นะครับ2จังหวะนะครับ ก็เป็นรถ อีกประเภทหนึ่งที่ มี2ล้อนะครับก็พามาเที่ยวกันให้มาดูนะครับบรรยากาศสนุกสนุกนะครับของข่วงประตูท่าแพแล้วก็ต่อเนื่องมายังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็อยู่บริเวณหน้าเยื้องกับฝั่งของศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลัง ตึกด้านหลังที่เป็น สถาปัตยกรรมนะครับก็เป็นศาลากลางหลังแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่ด้านนู้นนะครับด้านหลังของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นเขตที่ถือว่ามีความสำคัญในเรื่องของประวัติศาสตร์ของการ สร้าง เมืองเชียงใหม่นะครับก็ใครมาเที่ยวก็สามารถเดินมาจากนะครับถนนราชดำเนินนะครับมาต่อเนื่องมาจนถึง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ได้นะครับก็พามาเที่ยวนี่พามาเที่ยวหลากหลายกันนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับเชียงใหม่ก็มีประตูอยู่ทั้งหมด5ประตูคือประตูท่าแพ ประตูเชียงใหม่ประตูสวนปรุงประตูสวนดอกและก็ประตูช้างเผือกนะครับประตูที่รับศึกครั้งแรกหน้าด่านเลยก็คือประตูท่าแพนะครับส่วนประตูที่เป็นทางถอยก็คือประตูช้างเผือกนะครับจะเป็นทางถอยนะครับ ครับพบกับรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับขี่ไปเที่ยวไปกับผู้พันนะครับ ทางช่องของ TikTok เป็นช่องหลักนะครับ YouTube Facebook Instagram นะครับก็ถูกใจ ครับถ้าชอบก็กดถูกใจถ้าใช่ก็กด แชร์นะครับก็ฝากไว้นะครับติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่องทางที่บอกนะครับแล้วจะพาไปดูและพาไปเที่ยวคลิปต่างๆอีกนะครับสวัสดีครับ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพร